ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านสาธุชน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการคนรักธรรม ได้กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง และหลายท่านได้ชมรายการคราวที่แล้ว ได้ฟังการถามและการตอบปัญหา เรื่องการเจริญภาวนาแบบชาวพุทธ ก็ได้แนะนำมาว่าตอบปัญหาสั้นไปหน่อย แล้วก็ปัญหาเรื่องนี้ นำไว้ตอนท้าย อยากขอความกระจ่างเพื่อจะเป็นประโยชน์ ต่อการศึกษาและการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ก็ขอขอบคุณท่านที่แนะนำรายการมาเช่นเดียวกัน แล้วก็ขอชื่นชม ว่าเป็นเจ้าของรายการตัวจริง หรือถ้าพูดภาษาปัจจุบันเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ เพราะถ้าไม่รักแท้ก็ไม่โทรศัพท์มาคุยกันในเรื่องนี้ ก็ขอแสดงความยินดี ขอความแสดงความชื่นชม และท่านผู้ใดที่ยังไม่เคยโทรศัพท์ หรือแนะนำรายการ สนทนาธรรมเข้ามาในรายการก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาตามเบอร์เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งเราจะได้ขึ้นทางหน้าจอ ให้ท่านได้ทราบตลอดเวลา สักสองหรือสามครั้งในเวลาที่ มีรายการนี้ สำหรับเกี่ยวกับเรื่องประเด็นสำคัญที่ ท่านถามว่าการเจริญภาวนาแบบพุทธนั้นเป็นอย่างไร ที่เราเน้นว่าการเจริญภาวนาแบบพุทธก็คือว่าการฝึกจิตโดยสายใหญ่ๆจะมีสองสายในโลกนี้ ประเด็นแรกก็คือการฝึกจิตโดยทั่วไป โดยเน้นเพื่ออิทธิฤทธิ์เพื่อปาฏิหาริย์เพื่อความมหัศจรรย์ ซึ่งได้กระทำมาตั้งแต่ก่อนยุคพุทธกาล แต่พอพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นพระองค์ก็ได้ค้นพบวิธีการใหม่ นั่นคือการนำเอาการฝึกจิตหรือการทำสมาธิมาใช้เป็นเครื่องมือในการดับกิเลส ข้อแตกต่างจึงอยู่ ตรงนี้ระหว่างสมาธิแบบพุทธและ สมาธิแบบก่อนพุทธซึ่งเคยมีมาและปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่มากมาย แต่สำหรับวิธีการทางพุทธศาสนานั้น มีเป้าหมายมีแนวทางชัดเจน พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าจิตตัสสะธัมมโถสาธุ การฝึกจิตเป็นความดี ถ้าท่านถามว่าทำความดีทำได้อย่างไร ก็ทำได้โดยการฝึกจิต การฝึกจิต ทำอย่างไร ก็คือการยกระดับจิต ให้มีความอิ่มเอิบ ชุ่มชื่น เบิกบาน การฝึกจิตนี้เราเรียกกันหลายคำเหลือเกิน เราเรียกกันว่าภาวนาก็มี สมถะก็มี วิปัสสนาก็มี ทั้งสามคำนี้ล้วนเป็นเรื่องของการฝึกจิต ทีนี้จิตที่ฝึกดีแล้วนี่พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสไว้ว่า จิตตังทันตังสุขขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ เพราะว่าชาวพุทธของเราก็เข้าใจกันตลอดเวลาว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว คือสภาวะจิตของเราก็มีอยู่สองส่วน คือจิตที่ปกติ กับจิตที่ถูกกิเลสครอบงำ ตอนนี้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทั้งในห้องส่ง และทางบ้านก็ตรวจสอบจิตดู ว่าปกติ หรือมีแขกเข้ามาเยี่ยมเยียน เราสามารถสังเกตได้บางคราวแขกของเรานี่มาแปลกๆ เป็นความโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นเขย่าเหลือเกิน ความโกรธความหลง อิจฉาริษยาพยาบาทอาฆาตจองเวรวิตกกังวล มากันสารพัดหลายแบบ ฉะนั้นต่อไปนี้พอศึกษาธรรมะแล้วก็บอกว่าอ๋ออันนี้ขาประจำพวกนี้เป็นขาประจำบางพวกก็เป็นขาจร ก็แล้วแต่จรเข้ามา ตรงนี้ก็ให้เข้าใจกันว่า วิตกกังวลอึดอัดขัดเคืองสับสน ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ทีนี้หากเรามาดูจิตแล้วจิตอะไรดีที่สุดจิตปกติ ดีที่สุด ขอให้เรากลับมาดูเหตุการณ์ในชีวิตจริงๆวันไหนที่เรามีจิตปกติ อาหารแม้ทำง่ายๆ ก็รู้สึกว่าน่ารับประทาน มองดูหน้าลูกมองดูหน้าคู่รัก มองดูหน้าเพื่อนบ้านก็รู้สึกดูดี น่าพูดน่าคุยด้วย ออกมาที่ถนนรถติดบ้างก็ยังคิดว่าเออไม่ใช่ติดแต่เรานะข้างๆก็มีเพื่อนเยอะทีเดียวสนุกกลายเป็นชุมชนบนถนน วันไหนที่จิตปกติก็จะมองไปอย่างนั้น อยู่บ้านง่ายๆเรียบๆก็หลับดี บางทีไม่มีเตียงไม่มีตั่งไม่มีอะไรเสื่อผืนหมอนใบบางทีไม่ต้องปูเสื่อก็ได้พอลงปุ๊บห้านาทีก็เดินเครื่องได้แล้วบืดบืดบางท่านมีลักษณะพิเศษคือกรนดี ก็แสดงว่าไปเรียบร้อยแล้ว ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ทานอาหารอร่อย อยู่บ้านสบาย ขับรถดี ทำงานมีประสิทธิภาพ ทำงานเพลิน ในวันที่มีจิตปกติบางทีนั่งทำงานเพลิน อ้าว เดี๋ยวเดียว สิบชั่วโมงผ่านไปแล้ว นี่แสดงว่าขณะที่จิตปกติ แต่ถ้าทำด้วยความอึดอัดนี่เหมือนตกนรก แต่เหตุนี้ท่านยังพูดว่าสวรรค์ในอกนรกในใจ ท่านอาจารย์พุทธทาสเคยสอนไว้ว่า ถ้าต้องการขึ้นสวรรค์ในง่ายนิดเดียว ใส่คำว่าพอใจเข้าไป เช่นตอนเราซักผ้าเนี่ย ถ้าเราไม่พอใจ กะละมังเดียว โอ้โห อึดอัดมาก ทำไมเนาะต้องเกิดมาเป็นเรา ซักตั้งแต่เด็กยันแก่ อันนี้ตกนรกวูบเลย แต่ถ้าสมมติว่าจิตใจปกติดี ใครซักให้เราก็บอกว่าขอขอบคุณที่ทุกคนให้เราซักผ้าให้ ภูมิใจที่ฝีมือการซักผ้าของเราไม่ตกเลย เอามาเถอะแม่ซักให้ เนี่ยซักไปก็บอกพอใจ พอใจ พอใจ เวลาทำอาหารพอใจที่จะทำ มีความสุขความสุขตามมาทันที แต่ขณะเดียวกันถ้าจิตปกผิดปกติ วิตกกังวลสับสน บ้านราคาหลายล้านก็ดูไม่น่าอยู่ เนี่ยเพราะว่าจิตใจผิดปกติแล้ว ตอนนี้มีข่าวข่าวหนึ่งเด็กนักเรียนทุน จากประเทศไทยไปกระโดดตึกที่เยอรมันใช่ไหม อันนี้เป็นนักเรียนทุนจากหนึ่ง อำเภอหนึ่งทุนที่ว่าของรัฐบาล ที่จริงไปกระโดดตึกนะไม่ใช่กระโดดกระท่อมนะ นั่นคือเด็กคนนั้นอยู่บนตึกแต่จิตผิดปกติ เขาก็กระโดดตึกหลายชั้นแล้วก็หวังตายแล้วก็ตายแล้ว และหลายครั้งด้วยกันถ้าจิตผิดปกติ บางทีก็มันทำร้ายจิตใจและทำร้ายชีวิต แต่ถ้าจิตปกติดีเรียนหนังสือก็สนุก ขนาดไม่มีทุนเรียนก็หาเรียนไปเรื่อยๆ drop ไปบ้างเรียนไปบ้าง บางคนสิบปีเอาจนจบ นั่นพวกจิตปกติ แต่จิตไม่ปกติเนี่ยเช็คก็มาดราฟก็มารัฐบาลก็ให้กำลังใจ แต่พอจิตผิดปกติปั๊บก็กระโดดตึกไปเลย เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าบางทีนักเรียนทุนจากไทย อบรมสามวันฟังนายกโอวาทอีกห้านาทีไม่พอ ฉะนั้นต่อไปก็ต้องให้เขามาดูใจซะก่อน ว่าบางครั้งใจดีใจอึดอัดใจขัดเคืองใจสับสนจะเป็นยังไง น่าจะเข้ากรรมฐานก่อนสิบห้าวันนักเรียนทุนเนี่ย เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นคนเก่งทางนั้นตายซะง่ายๆนั่นก็ไม่ได้ ฉะนั้นพอจิตผิดปกติปั๊บเดียวบ้านหลังใหญ่ก็ไม่น่าอยู่ รถคันงามก็ดูไม่น่าขับ บางทีเพลียไปหมดไม่อยากจะไม่อยากจับพวงมาลัยละ บางทีห้องเนี่ยตกแต่งสวยเหลือเกิน ก็ไม่อยากจะเข้าไป อยากนอนหลุมมากกว่า นะบางทีเตียงนิ่มๆ ก็ไม่อยากนอน <laughs> ไม่อยากอะไรทั้งนั้น อาหารเยอะก็ทานไม่ได้เนี่ย เคยเกิดไหมแบบนี้นี่คือจิตผิดปกติ ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมต้องฝึกจิตฝึกเพื่อกลับมาปกติโดยเร็ว นะเพราะฉะนั้นคำว่าปกติคือไม่บวกแล้วก็ไม่ลบนะ เพราะบางทีบวกก็มีปัญหาเหมือนกัน เนี่ยบางคนอย่างที่ท่านเล่าให้ฟังที่ว่ามีนิทานที่เขาเล่ากันโดยต้นพอพอจิต ปกตินี่ดีถ้าจิตผิดปกตินี่ไปเลย ที่ท่านเล่าให้ฟังว่า มีคุณลุงคนหนึ่งเป็นโรคหัวใจ นะแล้วก็อยู่กับลูกสาว เวลาไปโรงพยาบาลหมอจะบอกไว้เสมอว่า ยังไงยังไงก็พยายามนะ อย่าให้คุณพ่อเนี่ยดีใจเกินไปหรือเสียใจเกินไป เสียใจเกินไปก็ผิดปกติดีใจเกินไปก็ผิดปกติ ลูกสาวก็เฝ้าดูอย่างดี ให้พ่อสมดุลที่สุดเลย เนี่ยดีใจก็ไม่มีเสียใจก็ไม่มีพ่อก็สุขภาพจิตดี แต่ลูกคุมไม่อยู่อยู่มาวันหนึ่ง พ่อก็ไปโรงพยาบาลคนเดียว ก็ปรากฏว่ามีคนขายลอตเตอรี่ <laughs> เพื่อเอาเงินไปช่วยเด็กกำพร้ายากจนอะไรขึ้นมา บอกว่าสามปอนด์ในเรื่องเกิดในประเทศอังกฤษเอาเท่าไหร่ว่าสามปอนด์เออดีเหมือนกันนะได้ทำบุญ ก็เลยส่งไปให้สามปอนด์ถ้าถ้าถูกเนี่ยจะได้สิบสองล้านปอนด์แต่ก็ไม่ได้คิดเรื่องถูกอ่ะเพราะว่าเชื่อหมอว่าอย่าให้จิตผิดปกติเอาแค่บุญเอาแค่สามปอนด์นี้ต่างหาก ก็พาไปแล้วก็พาไปทิ้งนะลูกสาวเอาแก็บไปด้วย หลายเดือนผ่านไปก็ลืมแล้ว พอถึงไอ้ ลอตเตอรี่นั้นออกตายแล้วพ่อถูกหวยสิบสองล้านปอนด์ จะไม่บอกก็ไม่ได้ไม่ได้เงินถ้าบอกพ่อตายแน่ ฉะนั้นเขาก็บอกว่ามีนักจิตวิทยาอยู่ข้างๆนั้นนะ ก็ให้พ่อไปหาแล้วไปคุย พอนี้นักจิตวิทยานี่คนนี้ก็ สอนเรื่องศาสนาสอนเรื่องความไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรามานี่พระเจ้าส่งให้มา พอตายเสร็จก็ไปหาพระเจ้าในสอนง่ายๆ ไปอยู่ประมาณสักเจ็ดวันก็เลยถามนี่ร่างกายของลุงนี่เป็นของใครของพระเจ้าตายแล้วไปไหนเอาไปหาพระเจ้า คนนั้นก็บอกว่าเออสงสัยจิตใจเข้มแข็งพอสมควรลองถามดูสิ สมมติ ว่าลุงเนี่ยถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านลุงจะทำยังไงลุงบอกไม่ต้องคิดเลยให้คุณครึ่งหนึ่งเลย ปรากฏว่าจิตแพทย์คนนั้นเสียชีวิตเดี๋ยวนั้นเลย <laughs> ลุงปกติดี เพราะว่าไม่ได้เตรียมการนะถามสอนคนอื่นเข้าไปหมดพอถึงเวลาฟุบเดียววูบไปเลย อ่าอันนี้เพราะฉะนั้นจิตที่ปกติบวกแรงก็ไม่ได้ลบก็ไม่ได้ ฉะนั้นบางทีวันไหนที่ได้ข่าวดีสุดขีดก็ทานอาหารไม่ค่อยลงเหมือนกันใช่ไหมฮะ ข่าวร้ายสุดขีดก็ทานไม่ลงเหมือนกันเที่ยวก็ไม่สนุกด้วยเหตุนี้เองทำไมเราจึงจะจึงมาฝึกจิตเพราะจิตเป็นตัวนำสุข จิตเป็นตัวนำทุกข์บอกว่าเราสุขหรือบอกว่าเราทุกข์ถ้าจิตของเราปกติดีทุกอย่างกลายเป็นของมีความหมายไปหมด แต่ถ้าจิตไม่ปกติแล้วทุกอย่างไร้ความหมายไปหมด สิ่งที่เราเคยชื่นชมต่างๆก็หมดความหมายไปหมดถ้าวันนั้นจิตเศร้าหมอง นี่คือเคล็ดลับของชีวิตเชิงพุทธเพราะฉะนั้นการรักษาใจ ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีว่าผู้ใดจะระวังจิตผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร บางคนไม่ค่อยระวังจิต ขับรถผ่านบ้านหลังโตๆคนที่อนุโมทนาจิตเขาบอกโอ้โห คนนี้เก่งนะหาเงินซื้อบ้านได้ แต่คนไม่ระวังจิตก็บอกโอ้เนี่ยดาวมาเต็มที่คงผ่อนกันหนักแน่ ก่อนจะหลุดหัวล้านแน่เนี่ย คนอีกคนหนึ่งเนี่ยเอาจิตออกจากบ่วงอนุโมทนาแต่อีกคนหนึ่งเอาจิตเข้าบ่วงอิจฉาอิจฉาเข้าไว้ ในที่สุดก็แล้วแต่เราจะเลือกเลือกที่จะอิจฉาก็ได้เลือกที่จะอนุโมทนาก็ได้เลือกที่จะถอนจิตออกจากบ่วงหรือจะถอนหรือจะเอาจิตเข้าบ่วงก็ได้พระพุทธเจ้าเลยตรัสว่าผู้ใดจะระวังจิตผู้นั้นจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร ที่นี้บรรดาบ่วงทั้งหลายสรุปก็เหลือสองบ่วงบ่วงชอบกับบ่วงชัง เนี่ยทั้งชอบก็ทุกภาษาชอบ ชังก็ทุกภาษาชัง เวลาเราดูรายการรายการไหนดีตายตายสองชั่วโมงหมดแล้วทำไงจึงมีอีกทุกอีกแล้ว รายการที่ชังชังแหมทำไมหมดเร็ว <laughs> ทำไมหมดช้าเหลือเกินนะปิดก็แล้วหนีก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยเพราะนั้นชอบก็ทุกภาษาชอบชังก็ทุกภาษาชัง แต่คนเราหลงชอบไม่ค่อยระวังเรื่องชอบ แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาเป็นทุกข์แต่พระพุทธศาสนาบอกทำใจเป็นกลางๆเข้าไว้ ชอบก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ชังก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป <coughs> ทำยังไง จึงจะเข้าใจเรื่องนี้ดีที่สุดก็ต้องทำจิตสงบ ที่เราเรียกว่าเจริญภาวนาถ้าจิตไม่สงบไม่ละเอียดพอมันดูไม่ออก พอจิตสงบเราก็จะเห็นมาเป็นคลื่นเลยอ๋อคลื่นชอบมาแล้วเอาไม่เป็นไรนะเพื่อนนะมาแล้วก็กลับไป คลื่นชังก็มาแล้วเอาเพื่อนอันนี้ก็เป็นเพื่อนเราเหมือนกันก็กลับไปไม่ต้องไล่ไม่ต้องตะเพิดอะไรทั้งนั้นก็รู้ความจริงว่ามาแล้วก็กลับไป ความสมหวังเกิดขึ้นอย่าตกใจมาแล้วก็ผ่านไป ความผิดหวังมากๆเกิดอย่าตกใจความสมหวังแอบอยู่ข้างหลังทนสักนิดหนึ่ง บางคนบอกว่าดวงแย่แย่ใช่ไหมอยู่มาวันหนึ่งเขาเอางานมาประเคนให้เลยใช่ไหมมันมีขึ้นมีลงมีได้มีเสีย แต่มีปัญหาว่าถ้าขึ้นแล้วไม่อยากลงเนี่ยทุกข์มาก เพราะนั้นถ้าขึ้นแล้วบอกมีอย่างเดียวคือลง ถ้าได้แล้วบอกเดี๋ยวระวังเสียพอความเสียเกิดขึ้นฮันแน่กูว่าแล้วเสียจริงๆถ่ายแม่นเป๊ะ เห็นไหมไม่มีความทุกข์ เนี่ยหนูหนูสาวๆทั้งหลายที่มาฟังธรรมวันนี้อนาคตอาจจะต้องมี boyfriend ใช่ไหม มี boyfriend นี่เราอย่าบอกว่า I love you forever คำนี้ไม่มีในโลก I love you sometimes uh, temporary อย่าพูด forever เป็นอันขาดเพราะว่ายังไงไม่ไม่เราตายก่อนเขาเขาก็ตายก่อนเรา โอกาสตายพร้อมกันลำบาก เพราะฉะนั้นกันความเปลี่ยนแปลงให้คาถาไว้ก่อน พอเริ่มมีใครจีบก็นึกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปใช่ไหมฮะได้แต่งงานกันก็ท่องอีกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป วันหนึ่งเขาไปควงคนอื่นกูว่าแล้ว นะฮะ ไม่ใช่บอกว่าพอมึงไปควงคนอื่นมึงสมควรดับแล้ว <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือทำจิตให้ปกติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเพราะฉะนั้นหนูเกิดในอเมริกามันมีพร้อมและความสะดวกรถก็มีขับอะไรก็มีขับฉะนั้นเอาธรรมะไว้ดับทุกข์ด้วยแล้วประเสริฐเลย เอาล่ะอันนี้คือที่มาของว่าทำไมจึงจะต้องฝึกจิต เพราะฉะนั้นก็ได้อธิบายพอสมควรท่านผู้ใดมีปัญหาจะเพิ่มเติมเพื่อการเปิดประเด็นไปสู่ประเด็นตรงๆก็ขอเชิญได้ก็เจริญพร
ขอนมัสการพระคุณเจ้าถามว่าการนั่งสมาธิจะเห็นอะไร ที่เห็นหวยเห็นนรกเห็นสวรรค์ตามที่มีคนพูดกันนั้น แต่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้เราดูให้เราเห็น อะไรที่เป็นการเห็นแจ้ง
ขอเจริญพร ที่จริงดูหวยนี่ไม่ต้องหลับตาดูเปิดโทรทัศน์ดูมันออกทุกวันใช่ไหม เขาเรียกหวยอะไรนะของประเทศอเมริกา ชิบหายประจำวันอะไรพวกนี้ ก็ก็แล้วแล้วแต่จะเรียกก็เอาไปอาจจะต้องดูดเสียงก็ได้แต่ถ้าทางธรรมเขาเรียกว่าอย่างนั้น แต่ที่พระพุทธเจ้าให้เรานั่งหลับตาเนี่ยทำไมจึงต้องนั่งหลับตา ลืมตาได้ไหม จริงๆแล้วลืมตาก็ได้ เวลาเจริญภาวนาเป้าหมายคือเน้นการให้รู้สึกตัวทั่วถึง เพราะฉะนั้นลืมตาเราก็สามารถทำความรู้สึกตัวทั่วถึงได้ หลับตาเราก็สามารถสร้างความรู้สึกตัวทั่วถึงได้ เช่นเราจะยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มเนี่ย เราก็ทำความรู้สึกตัวว่าเรากำลังดื่มน้ำเนี่ยพอยกแก้วแต่ปากไม่ใช่ว่าใจไปอยู่ที่อื่น ดื่มน้ำก็คือดื่มน้ำเวลาเรารับทานอาหารถ้ามือเราหยิบช้อนส่งเข้าปากแล้วฟันเคี้ยวแล้วจิตอยู่กับการเคี้ยวอันนี้วิเศษที่สุด เคยมีนักศึกษาเออร์ไวน์คนหนึ่งถามอาตมาว่าความสุขอยู่ที่ไหน ขณะนั้นเขากำลังถือแซนด์วิชอยู่อันหนึ่ง ฉันบอกไม่บอก ให้เธอกัดแซนด์วิชก่อน <laughs> พอกัดกรวบก็บอกนั่น that's it เลย ความสุขมันอยู่ที่ตอนกัดนะเขากัดกรวบลงมา ตรงนั้นเอาอะไรมาแลกก็ไม่เอาเอาสเต็กมาแลกก็ไม่เอา จะกินแซนด์วิชนั่นคือสิ่งที่สุขที่สุดเพราะนั้นสิ่งที่สุขที่สุดอยู่ที่ไหนอยู่กับปัจจุบัน แม้ใครบอกว่าอีกสิบปีจะสุขที่สุด ยังมาไม่ถึงไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะผ่านหรือเปล่า แต่ตอนนี้ขอเสวยความสุขซะก่อนณที่นี่และเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นขณะใดที่เราทำอะไรแล้วรู้ตัวไปด้วยกายอยู่ไหนใจอยู่นั่น ถ้าทำได้อย่างนี้ทุกขณะเรียกว่าทำงานไปด้วยฝึกจิตไปด้วย ขณะเดียวกันมีการเจริญภาวนาที่นั่งหลับตาทำไมจึงนั่งหลับตา ก็เหมือนกับว่าเรามีลูกแมวซนอยู่ตัวหนึ่งที่บ้านเรา บ้านเรามีหน้าต่างตั้งหกช่อง จะจับลูกแมวอุ้มจับมันไม่ได้เลยมันโดดเฟี้ยวไปทางนี้เฟี้ยวไปทางนี้เหมือนที่วัดพุทธปัญญาไม่เคยจับได้เลยแมวป่า เพราะว่าไอ้ช่องรั้วมันมีเยอะมันหนีไปทุกทีแต่ถ้าสมมุติเรามีหกช่อง เราปิดเสียห้า เราเปิดช่องเดียวจับง่ายไหม จะจับง่ายขึ้นตะครุบง่ายขึ้นเพราะนั้นพอเรานั่งหลับตาเพิ่ม ทวารส่วนอื่นที่จะรับรู้เราปิดเสียแล้วก็ดูใจ เพราะฉะนั้นที่โยมถามว่าเวลาภาวนานั้นเห็นอะไรก็เห็นสองระยะ ระยะที่หนึ่งก็คือดูลมหายใจออกเข้ากันชัดๆเลย เริ่มตั้งแต่หายใจยาวรู้ เป็นการรู้ที่ไม่คิดคิดกับรู้ต่างกัน อ่าคือรู้จริงๆ คิดว่าเผ็ดกับรู้ว่าเผ็ดเหมือนกันไหมโยม ถ้าคิดว่าเผ็ดก็คือเห็นพริกไกลๆใช่ไหมแต่ถ้ารู้ว่าเผ็ดนั้นผ่านการเคี้ยวแล้ว ที่พอเคี้ยวเสร็จแล้วนี่ไม่คิดก็เผ็ดใช่ไหม <laughs> เรื่องบางเรื่องไม่ต้องคิด <laughs> คิดว่าไม่เผ็ดก็เผ็ด <laughs> เพราะว่าถ้าเคี้ยวเสร็จแล้วฉะนั้นการทำสมาธิเนี่ยไม่ต้องคิดก็ได้ พอลมหายใจยาวก็รู้ว่ายาว ลมหายใจสั้นก็รู้ว่าสั้น เข้ายาวก็รู้ว่ายาว เข้าสั้นก็รู้ว่าสั้น ออกยาวก็รู้ว่าออกยาวออกสั้นก็รู้ว่าออกสั้น แล้วดูต่อไปเรื่อยๆถ้าสมมุติมันละเอียดเราก็รู้สึกประหนึ่งว่านั่งบนเครื่องบินที่บินได้ที่แล้ว ลมหายใจจะสั้นจะปกติจะมีความละเอียด แล้วก็ใจก็ไม่ไปที่ไหนแล้วนั่นคือดูอยู่ตรงนั้นขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองดูว่ามันคิดอะไรบ้าง ปรุงอะไรมาบ้าง ก็เฝ้าดู ตามดูตามรู้ตามเห็นเวลามันคิดอะไรก็จ้องดูว่าเอ๊ะนานไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว เวลาเกิดอะไรขึ้นในจิตอยู่นานไหม อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อไปพอเราลืมตาขึ้นทีนี้ก็จะมาเป็นฐานชีวิตที่เขาเรียกว่ากรรมฐานก็คือฐานของการทำงานไปที่ไหนเวลาเกิดเรื่องเราบอกอ๋อเกิดแล้วเดี๋ยวดับตั้งใจแก้ตามเหตุปัจจัยกลายเป็นคนไม่กลัวเพราะฉะนั้นถามว่าเห็นอะไรก็เห็นการเกิดดับของความคิดต่างๆหรือภาษาพระเรียกว่าเห็นการเกิดดับของนามรูปชัดๆญาติโยมบางคนบอกว่าแหมพอนั่งปุ๊บฟุ้งเหลือเกิน ที่โยมรู้ว่าฟุ้งนั่นแหละคือรู้แล้ว แสดงว่าพริกเผ็ดขนาดหนักเลยนั่น นั้นดูต่อไปนานๆเดี๋ยวก็หายเผ็ด แล้วก็จะสงบ วันนี้นั่งภาวนาก็ก็ได้ดูใจใช่ไหมคนข้างๆดังเด็กวิ่งนี่โยมรู้สึกยังไง ถ้ารู้สึกปกติรู้สึกรักเด็กรู้สึกกรุณาก็โอเค หรือนั่งฟังไปแล้วก็แม้รู้สึกหอมบาร์บีคิว ถ้าอยากกินก็เอออยากก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นเพียงกระแสมายาที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันไม่ใช่ของจริง เพราะฉะนั้นความโกรธก็ไม่ใช่ของจริงมาโวบเออมาแล้วไป ความรักก็ไม่ใช่ของจริงอย่าไปยึดมั่นถือมั่นดังที่พระพุทธองค์ตรัสว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะสิ่งทั้งปวงก็ไม่ควรเข้าไปยึดถือเจริญพรเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเห็นว่ายึดอะไรแล้วอันนั้นหนักชัดๆวาง แล้วในที่สุดจิตก็จะเบาและกลับสู่ปกติเจริญพรขอเชิญปัญหาต่อไป
ครับกับผมขอกราบเรียนถามพระอาจารย์ จาก จากพระพระไตรปิฎกนะครับว่า พึงยกจิตที่ควรยกพึงข่มจิตที่ควรข่ม พึงทำจิตให้ร่าเริง คือทำจิตที่ควรทำให้ร่าเริงให้ร่าเริง ควรเพ่งเฉยจิตที่ควรเพ่งเฉย มีความหมายยังไงล่ะครับ
ในพระไตรปิฎกในส่วนนี้ที่ท่านอาจารย์ดอกเตอร์คันชิตได้ อ่านมาเนี่ยก็ เป็นเป็นเป็นตัวแก่นของธรรมะเป็นภาคปฏิบัติที่ชัดเจน ในบางคราวไม่ว่าเราลืมตาเราหลับตาเราจะพบจิตห่อเหี่ยว หรือที่เราพูดทั่วไปว่าเซ็งโยมเคยไหม อ่าแล้วบางคนเซ็งไม่เงียบด้วยตะโกนดังๆแซงแซงแซงว่างั้น แล้วก็ความเซ็งตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเรามองมันไม่ชัดมันพาไปหาความหายเซ็ง หาความตื่นเต้น แต่ชีวิตเรานั้นมันไม่ได้ตื่นเต้นตลอดเดี๋ยวก็กลับมาเซ็งอีกพอตื่นเต้นเยอะๆ แต่ถ้าเป็นการฝึกภาวนาดีๆก็คือพอรู้สึกว่าจิตห่อเหี่ยวท้อแท้เช่นเราขณะฝึกภาวนาเราก็ค่อยๆหายใจอย่าให้หนัก เอาพอดีพอดีคล้ายๆประคับประคองเหมือนกับอุ้มลูกไก่ หรือเวลาลูกของเรากำลังหลับมาใช่ไหมถ้าบีบปุ๊บแกก็ตื่นใช่ไหมจับเบาก็ยกไม่ขึ้นก็คือยกดีๆแล้วก็พาไปตั้งไว้บนเตียง นะอันนั้นเรียกว่ายกพอดียกจิตที่ห่อเหี่ยวให้ สูงขึ้นนะ ทีนี้ <coughs> ขณะเดียวกันข่มจิตในเวลาที่ควรข่ม ควรข่มตอนไหนบางคราว ญาติโยมหลายคนบอกว่าพอลืมตานั่นดีพอนั่งปุ๊บฟุ้งไม่หยุด หรือบางทีนั่งลืมตาก็ฟุ้งหนักทำอย่างไร ถ้าฟุ้งหนักตรงนี้คือถึงเวลาที่จะข่ม การข่มถ้ากรณีเรานั่งภาวนาแล้วมันฟุ้งไม่หยุดก็ค่อยๆถอนหายใจหนักกว่าเดิมหนักกว่าตอนอุ้มขึ้น ตอนอุ้มขึ้นนั้นคือหายใจยาวๆประคับประคองสบายๆแล้วจิตจะกระชุ่มกระชวยขึ้นกระชุ่มกระชวยขึ้นจนกระทั่งปกติ แต่ตอนที่ข่มจิตก็คือถ้าจิต มีความฟุ้งซ่านวิ่งไปแล่นไปสู่อารมณ์โน้นนี้เราก็หายใจหนักเพิ่มปริมาณหนักขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่งหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวเป็นพิเศษ เพื่อที่จะให้จิตจดจ่ออยู่กับการหายใจยาวนั้นเรียกว่าเป็นการปลุกสัมปชัญญะ สติระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัวคือปลุกปลุกเสร็จแล้วพอสมควรเช่น สัก ยี่สิบสามสิบ ครั้ง ต่อไปจิตจะเข้าสู่ภาวะปกติ พอสู่ภาวะปกติ ปีติจะมาทันทีว่าเราทำได้แล้ว ขั้นต่อไปก็จะเกิดปีติพอเกิดปีติก็เกิดความบันเทิง ความบันเทิงนี่ไม่ได้หมายความว่านั่งนั่งแล้วลุกขึ้นมาฟ้อนป้อ แต่มันรู้สึกบันเทิงใจที่ทำงานสำเร็จ อันเกิดจากความสำเร็จ แล้วการบันเทิงแบบนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าบันเทิงแบบไม่ต้องมีอามิสคือไม่ต้องมีสิ่งยั่วยุแต่เป็นการสร้างความบันเทิงเอง ไม่ต้องอาศัยบริษัท entertainment ที่ไหนแต่เราทำเองคนบางคนพอจะมีความบันเทิงสักนิดจะต้องไปเชิญนักร้องจากกรุงเทพจ่ายโน้นจ่ายนี้เยอะแยะไปหมดแต่ต่อไปสร้างความบันเทิงเอาเอง theater อยู่ที่นี่ หลายท่านพอภาวนาเสร็จจิตบันเทิงไม่ต้องไปเช่าวิดีโออีก <laughs> หลายท่านต้องจ่ายค่าวิดีโอเยอะเลยสบายแล้ว เหล่านี้เป็นต้น และสุดท้ายทำจิตให้อยู่กับอารมณ์เดียว ภาษาธรรมเรียกว่าเอกัคคตา ลักษณะก็คือเหมือนกับตัวผึ้งเคยเห็นไหม ตัวผึ้งที่เขามาหาน้ำหวาน เขาจะจ่ออยู่กับดอกไม้และอยู่กับเกสรดื่มด่ำน้ำหวานนั้น ฉะนั้นการฝึกภาวนาเราก็ดื่มด่ำความสุขนั้นที่เกิดจากความสงบ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่านัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี กล่าวโดยสรุปการเจริญสมาธิภาวนา เมื่อยกระดับจิตจากความท้อแท้เหนื่อยหน่าย หรือสามารถข่มความฟุ้งซ่านได้แล้ว ประคับประคองให้บันเทิงเสมอต้นเสมอปลาย และอยู่ในรูปของเอกัคคตา ก็จะพบอานิสงส์สมาธิคือหนึ่งมีความสุขทุกครั้งที่เจริญภาวนา สอง สติเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เจริญภาวนา สาม เกิดปัญญาทุกครั้ง สี่ กิเลสลดทุกครั้ง ใจพบกับความว่าง โล่ง โปร่งเบา และจิตปกติที่สุด ความสุขจึงเกิดขึ้น อาตมาก็ได้ใช้เวลาบรรยายธรรมในรายการคนรักธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลา สุดท้ายนี้ก็ขอเป็นกำลังใจท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทางบ้านและในห้องส่ง ได้มาร่วมกันฝึกจิตด้วยการเจริญภาวนา ด้วยการฝึกสติในทุกขั้นตอนของชีวิตเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้จิตมีความรู้ ความตื่น ความเบิกบาน ความแช่มชื่น อิ่มเอิบ บันเทิง สงบเย็น เป็นเหตุให้ทำพูดคิดประกอบกิจการงาน ประสบความสำเร็จด้วยกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ